สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบเงินช่วยเหลือนักเรียนจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์นะครับได้แล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ใช้ในการตรวจสอบสิทธิ์นะครับก็คือเว็บไซต์
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
regis dot opec dot go dot th นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับผมเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับผมก็จะเป็นระบบงานทะเบียนสำหรับโรงเรียนเอกชนนะครับตรวจสอบสิทธินักเรียนโรงเรียนเอกชนตามมาตรการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาให้แก่ผู้ปกครองในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับวิธีการตรวจสอบนะครับถ้าเป็นนักเรียนไทยนะครับก็ให้กรอกเลขประจำตัวประชาชนนักเรียนลงไปช่องนี้นะครับแล้วก็กรอกตัวอักษรที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรวจสอบนะครับหรือถ้าหากเป็นนักเรียนชาวต่างชาตินะครับก็มากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัส G code ลงไปนะครับแล้วก็กรอกตัวอักษรตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็กดปุ่มตรวจสอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวกลับไปที่นักเรียนไทยนะครับผม ให้นำหมายเลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับมากรอกที่ช่องนี้นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดปุ่มตรวจสอบด้านล่างนะครับ เมื่อกดปุ่มตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าได้รับการเสนอชื่อเพื่อรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือ สองพัน บาทนะครับก็จะมีชื่อนามสกุลของนักเรียนนะครับผมแล้วก็ชื่อโรงเรียนนะครับแล้วก็ระดับชั้นเรียนนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะได้รับสิทธิ์ สองพัน บาทนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ลองเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันดูนะครับแต่ขอแนะนำนิดนึงนะครับผมว่าจะต้องพยายามเข้าบ่อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนน่าจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์กันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยทำให้เว็บไซต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ายากหน่อยนะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ